คืบหน้าล่าสุด มอเตอร์เวย์บางใหญ่ กาญจนบุรี งานโยธาเหลือการก่อสร้างเพียงหนึ่งตอน ในรอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา การก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่ กาญจนบุรี มีความคืบหน้าดังนี้ การก่อสร้างงานโยธา ขณะนี้แล้วเสร็จ ยี่สิบสี่ ตอน จากทั้งหมด ยี่สิบห้า ตอน โดยอีกหนึ่งตอนที่เหลือคือตอน สิบสอง พื้นที่อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ระยะทาง ห้าพันเจ็ดร้อย เมตร เป็นการก่อสร้างมาตรฐานทางชั้นพิเศษ ขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร และสะพาน ห้า แห่ง ปัจจุบันเหลืองานหลักๆ ดังนี้ งานปรับความสูงช่องลอด บริเวณงานก่อสร้างสะพานกิโลเมตร สี่สิบเอ็ด งานก่อสร้างสะพานกิโลเมตร สี่สิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ฝั่งซ้ายทาง และกิโลเมตร สี่สิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฝั่งขวาทาง งานก่อสร้างสะพานกิโลเมตร สี่สิบสอง บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ฝั่งซ้ายทาง และขวาทาง สรุปภาพรวมการก่อสร้างงานโยธาทั้งโครงการ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าเจ็ดห้า ด้านการก่อสร้างงานระบบ ซึ่งประกอบด้วยระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ งานระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสง ระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง ระบบป้ายปรับเปลี่ยนข้อความหรือป้าย วี เอ็ม เอส ระบบกล้องวงจรปิด ระบบโทรศัพท์ฉุกเฉิน งานอาคารศูนย์ควบคุมและอาคารสำนักงานต่างๆ ความก้าวหน้าเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยละ หกสิบสามจุดห้าหนึ่ง โดยความก้าวหน้าการก่อสร้างบริเวณด่านได้แก่ งานถนน อาคารควบคุม อาคารหน่วยราชการ อาคารดำเนินงานและบำรุงรักษา รวมถึงงานติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยบริเวณด่าน อยู่ระหว่างดำเนินการทั้ง แปด ด่าน ได้แก่ ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านศรีสะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่ามะกา ด่านท่าม่วง และด่านกาญจนบุรี ความคืบหน้าร้อยละเจ็ดสิบ ส่วนงานระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าบนสายทาง ปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน ยี่สิบ สัญญา อยู่ระหว่างดำเนินการอีก ห้า สัญญา คืบหน้ารวมร้อยละแปดสิบห้า ด้านงานระบบควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะ ปัจจุบันติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมและบริหารจัดการจราจรอัจฉริยะบริเวณสายทาง อาทิ กล้องวงจรปิด ป้ายปรับเปลี่ยนข้อความ ป้ายสัญญาณปรับได้ ตู้โทรศัพท์ฉุกเฉิน รวม ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จุด จากทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบ จุด สำหรับงานระบบโครงข่ายสื่อสารใยแก้วนำแสงในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความคืบหน้าโดยรวมร้อยละห้าสิบเจ็ด นอกจากนี้ตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมากรมทางหลวงได้ขยายช่วงเวลาเปิดวิ่งฟรีทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรี ช่วงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงด่านกาญจนบุรี ระยะทาง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ทุกวันศุกร์ถึงวันจันทร์ หลังจากที่ได้เปิดทดลองให้บริการมาอย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์ ช่วงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกา ถึงวันอาทิตย์เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งประชาชนให้การตอบรับเป็นอย่างดี โดยมียอดผู้ใช้บริการในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูงถึง สามหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ คัน เนื่องจากเส้นทางนี้ช่วยร่นระยะเวลาเดินทางเหลือเพียง สามสิบ นาที จากเดิม หนึ่ง ชั่วโมง ส่งผลดีต่อการคมนาคมขนส่ง การค้า การลงทุน การท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรีและภาคตะวันตก กรมทางหลวงจึงขยายเวลาเปิดวิ่งฟรีทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกา ถึงวันจันทร์เวลา สิบสองนาฬิกา โดยสามารถเข้าออกได้เฉพาะที่ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกและด่านกาญจนบุรี เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา